ครั้งหนึ่ง โลกใบนี้เคยถูกปกครองโดยสัตว์ร้ายที่ทั้งใหญ่และอันตรายอย่างที่สุด พวกมันเดิน ว่ายน้ำ และบินอย่างสง่างาม แต่ก็พร้อมจะฆ่าได้ทุกเมื่อ เรื่องราวของพวกมันอาจฟังดูเหมือนตำนาน แต่ซากฟอสซิลยืนยันว่าพวกมันเคยมีชีวิตจริง และถ้าหากยังคงมีอยู่จนถึงปัจจุบัน เราคงไม่มีวันที่จะอยู่อย่างสบายใจได้เหมือนตอนนี้แน่นอน ว่าแต่จะมีสัตว์ตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ก็ต้องกดไลค์ กด Subscribe แล้วตามมาดูกันเลยครับ หนึ่ง สมิโลดอน หลายคนคิดว่าเสือโคร่งหรือสิงโตในปัจจุบันคือจอมล่าแห่งป่า แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปยุคน้ำแข็ง คุณจะเจอสัตว์ที่น่ากลัวกว่า สมิโลดอนคือหนึ่งในสัตว์นักล่าที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ด้วยเขี้ยวยาวถึง สิบแปด ถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ยาวพอๆกับมีดสั้น และโค้งเรียวแหลม เหมาะกับการเจาะแทงจุดอ่อนของเหยื่อ มันไม่ได้มีร่างกายสูงเพรียวแบบสิงโตในปัจจุบัน แต่กลับมีกล้ามหนาแน่น ช่วงคอสั้นแต่ทรงพลัง ขาหน้าแข็งแรงเหมือนนักมวยปล้ำ เพื่อใช้กดเหยื่อให้นิ่ง ก่อนจะฟาดฟันด้วยเขี้ยวมหากาฬ สมิโลดอนอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกา ตั้งแต่เหนือจรดใต้ และครองตำแหน่งนักล่าชั้นสูงในระบบนิเวศช่วง สองจุดห้า ล้านถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน มันล่าเหยื่อขนาดใหญ่ เช่น บิซัน ม้า แมมมอธเล็กๆ หรือสัตว์กินพืชยักษ์ต่างๆ สมิโลดอนอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนเสือชีตา แต่ความแข็งแรงและเขี้ยวอันโหดเหี้ยมทำให้มันกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่แทบไม่มีใครรอดเลยล่ะ สอง อาร์เจนทาวิส กว่า หก ล้านปีก่อน มีนกสายพันธุ์หนึ่งที่ทำให้ท้องฟ้าของอเมริกาใต้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว อาร์เจนทาวิส คือนกยักษ์ตัวนี้มีปีกกว้างเกือบ เจ็ด เมตร หรือกว้างพอๆกับปีกเครื่องบินขนาดเล็ก หนักกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม และมีจะงอยปากแหลมแข็งแรงที่ออกแบบมาเพื่อฉีกเนื้อเหยื่อแบบไม่ปราณี พูดง่ายๆคือ ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ คงไม่มีใครกล้าเลี้ยงแกะกลางทุ่งหญ้า เพราะแค่บินโฉบลงมา ก็สามารถหิ้วสัตว์เล็กสัตว์น้อยติดไปกับมันได้สบายๆ มีการคาดการณ์ว่ามันอาจโจมตีด้วยการพุ่งลงมากระแทกเหยื่ออย่างแรง ก่อนจะใช้ปากจิกกระชาก หรือบางครั้งอาจกินซากสัตว์ใหญ่ที่ตายแล้วแบบเดียวกับแร้ง แต่ไม่ว่าจะวิธีไหน ความน่ากลัวก็คือ ไม่มีใครรอดได้ถ้าอยู่ในสายตาของมัน การที่สัตว์ยักษ์แบบนี้สูญพันธุ์ไปนับเป็นว่าโชคดีของพวกเรา เพราะเรานึกสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเรากำลังปิกนิกกลางแจ้ง แล้วจู่ๆมีนกยักษ์หนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมบินลงมา งานนี้ไม่เหลือแม้แต่ตะกร้าปิกนิกแน่นอน สาม โมซาซอรัส ถ้ายุคโบราณ ไดโนเสาร์คือราชาแห่งแผ่นดิน งั้นโมซาซอรัสก็คือจักรพรรดิแห่งท้องทะเล ยุคครีเทเชียส มันไม่ได้เป็นไดโนเสาร์ แต่มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเล ใกล้เคียงกับตระกูลกิ้งก่าและงูมากกว่า แต่ขนาดนี่สิ เรียกได้ว่าใหญ่จนทำให้ฉลามขาวสมัยใหม่ ดูเหมือนปลาเล็กๆ มันมีความยาวกว่า สิบห้าถึงสิบแปด เมตร หนักหลายสิบตัน ปากกว้างมหึมา เต็มไปด้วยฟันที่ออกแบบมาเพื่อขยี้และฉีกกระชากเหยื่อทุกชนิด ตั้งแต่ปลาเล็ก ปลาใหญ่ ปลาหมึกยักษ์ ไปจนถึงสัตว์ทะเลอื่นๆ รวมถึงพวกด้วยกันเองก็ยังไม่รอด นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโมซาซอรัสคือสุดยอดนักล่าที่ไร้คู่แข่งในยุคนั้น เพราะมันสามารถซุ่มโจมตีจากใต้ทะเลลึก ใช้หางที่ทรงพลังตีน้ำพุ่งตัวด้วยความเร็วสูง ก่อนจะอ้าปากงับเหยื่อทั้งตัว ฟันที่เรียงตัวกันเหมือนใบมีดทำให้ไม่มีอะไรหลุดรอดจากการกัดครั้งเดียวได้เลย ไม่อยากคิดเลยว่าถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ในมหาสมุทรทุกวันนี้ เราจะยังกล้าลงเล่นน้ำทะเลไหมเนี่ย สี่ เมกาโลดอน กว่า สาม ล้านปีก่อน ท้องทะเลเต็มไปด้วยนักล่าที่น่าหวาดกลัวที่สุดที่เคยมีมา นั่นคือเมกาโลดอน สุดยอดฉลามยักษ์โบราณที่เป็นเหมือนฝันร้ายของมหาสมุทร ถ้าโมซาซอรัสคือราชาแห่งทะเลยุคครีเทเชียส เมกาโลดอนก็คือเจ้าพ่อแห่งทะเลในยุคหลังไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ ขนาดของมันมหึมาจนแทบไม่น่าเชื่อ ความยาวเฉลี่ยอาจอยู่ราว สิบห้าถึงสิบแปด เมตร แต่บางการคาดการณ์บอกว่าอาจใหญ่เกิน ยี่สิบ เมตรได้เลย สิ่งที่ทำให้มันน่าขนลุกก็คือ ขากรรไกรอันทรงพลังที่มีฟันแหลมคมเรียงตัวกันเหมือนใบมีด มีฟันขนาดเท่าฝ่ามือมนุษย์กว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก ซี่ในปากเดียว กัดทีหนึ่งแรงกัดมหาศาลกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น นิวตัน อาหารโปรดของมันก็ไม่ใช่ปลาเล็กปลาใหญ่ แต่คือวาฬที่มีขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เมกาโลดอนจะพุ่งขึ้นมาจากความมืดในท้องทะเล ใช้ความเร็วมหาศาลพุ่งเข้าชนเหยื่ออย่างแรง พอจะทำให้กระดูกแตก ก่อนจะงับซ้ำอย่างรุนแรง จนนับเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบของธรรมชาติเลย ห้า ไททันโบอา หลังการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ โลกยังไม่ปลอดภัยเหมือนที่คิด เพราะท้องป่าอเมซอนโบราณยังมีสัตว์นักล่าขนาดมหึมา อย่างไททันโบอา งูที่ยาวถึง สิบห้า เมตร หนักเกือบ หนึ่ง ตัน มันยังคงมีชีวิตเป็นเจ้าถิ่นอยู่ ซึ่งในตอนนั้นมันเป็นงูที่มีเส้นรอบวงลำตัวหนาพอๆกับยางรถบรรทุก และสามารถนอนขดตัวรัดคุณได้เหมือนรัดของเล่น ด้วยน้ำหนักและพลังกล้ามเนื้อที่มหาศาล ไททันโบอาสามารถบดกระดูกของเหยื่อให้แหลกในเวลาไม่กี่วินาที และเหยื่อของมันไม่ใช่แค่สัตว์เล็กๆ แต่มันสามารถเล่นงานจระเข้โบราณ และเต่ายักษ์ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบซากฟอสซิลของมันครั้งแรกในโคลัมเบีย ที่เหมืองถ่านหิน ซึ่งที่นั่นเต็มไปด้วยหลักฐานของป่าดึกดำบรรพ์และเมื่อเห็นขนาดฟอสซิลกระดูกสันหลังและกะโหลก นักวิจัยถึงกับต้องทึ่งว่า ธรรมชาติสร้างงูที่ใหญ่ขนาดนี้ออกมาได้ยังไง บางทฤษฎีบอกว่าขนาดของมันสะท้อนให้เห็นว่า โลกในยุคนั้นร้อนกว่าและอุดมสมบูรณ์กว่ายุคปัจจุบันมาก หก ไดโนซูคัส กลางบึงโคลนเงียบสงัดในยุคครีเทเชียส มีดวงตาคู่หนึ่งโผล่พ้นน้ำ มันคือไดโนซูคัส จระเข้โบราณที่ใหญ่จนไดโนเสาร์ยังต้องเกรงใจ เจ้านี่เป็นสายพันธุ์ญาติของจระเข้และอัลลิเกเตอร์ในปัจจุบัน แต่ขนาดของมันเรียกได้ว่าคนละระดับเลยครับ เพราะเมื่อโตเต็มที่มันมีความยาวได้ถึง สิบสอง เมตร หนักหลายตัน ฟันของมันหนา แข็งแรงและแหลมคมเหมือนเสาเข็ม แต่ละซี่ยาวเกือบ สิบห้า เซนติเมตร เรียงเป็นแถวพร้อมบดขยี้ทุกสิ่งที่เผลอเข้ามาใกล้ เหยื่อหลักของมันไม่ใช่ปลา เต่า หรือไดโนเสาร์ขนาดเล็ก แต่มันยังโจมตีไดโนเสาร์กินพืชตัวโตๆได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์พบรอยกัดบนซากไดโนเสาร์ฮาโดรซอร์ที่มีรอยฟันของไดโนซูคัสฝังลึกลงไปในกระดูก แสดงให้เห็นว่ามันซุ่มอยู่ในแม่น้ำแล้วจู่โจมแบบเดียวกับจระเข้สมัยนี้ แต่พลังของมันน่ากลัวกว่าหลายเท่า แค่กัดครั้งเดียวก็สามารถล่าเหยื่อหนักหลายตันลงไปในน้ำได้แล้ว เจ็ด Anomalocaris ย้อนเวลากลับไปสู่มหาสมุทรโบราณที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาด โลกยังไม่มีใครเป็นราชา จนกระทั่งมันปรากฏตัวขึ้นของ Anomalocaris สัตว์นักล่าเบอร์หนึ่งแห่งยุคแคมเบรียน ผู้ที่สิ่งมีชีวิตทั้งหลายไม่กล้าแม้แต่จะว่ายผ่านใกล้ๆ เจ้าตัวนี้มีขนาดที่ถือว่ามหึมาสำหรับยุคนั้น ที่บางตัวอาจยาวได้เกือบ สอง เมตร การโผล่มาของมันก็เหมือนมีไดโนเสาร์ในร่างสัตว์ทะเล การเคลื่อนไหวของมันทั้งรวดเร็วและนุ่มนวล มันสามารถโบกครีบสลับกันอย่างเป็นจังหวะ เพื่อพุ่งไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ดวงตาที่มีความซับซ้อนมากทำให้มันมองเห็นเหยื่อได้แม้เพียงขยับนิดเดียว และเมื่อมันคว้าเหยื่อด้วยแขนคู่ที่เต็มไปด้วยหนาม คุณแทบไม่มีทางหนีรอดจากกับดักมรณะนี้ได้ ถ้าเราลองเปรียบกับปัจจุบัน อโนมาโลคาริสก็คงเหมือนเป็นฉลามขาวแห่งยุคแรกเริ่ม ที่ไม่มีใครเหนือกว่ามันได้ในห่วงโซ่อาหาร แปด แอนดรูซาคัส สัตว์โบราณที่ดูเหมือนหมาป่ายักษ์ผสมกับหมูป่า นี่คือแอนดรูซาคัส สัตว์ที่มีหัวโต ฟันคมยาวเป็นเลื่อย และมีร่างกายขนาดมหึมา ที่พร้อมจะบดขยี้ทุกสิ่งที่ขวางหน้า เจ้าสัตว์นี้อาศัยอยู่เมื่อราวๆ สี่สิบห้าถึงสามสิบหก ล้านปีก่อน ในยุคอีโอซีน และถูกค้นพบครั้งแรกที่ประเทศมองโกเลีย กะโหลกของมันที่เจอมีความยาวถึง แปดสิบสาม เซนติเมตร ใหญ่พอๆกับโต๊ะกาแฟเล็กๆเลยทีเดียว จากการคาดคะเน ขนาดร่างของมันอาจยาวกว่า สามถึงสี่ เมตร และหนักเกินครึ่งตัน ความน่ากลัวของมันไม่ได้อยู่แค่ขนาด แต่คือการที่นักวิทยาศาสตร์ เชื่อว่ามันอาจเป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในยุคนั้น หรืออย่างน้อยก็เป็นซากศพคอยเก็บกวาดที่น่ากลัวสุดๆ ไม่ว่าสัตว์ตัวไหนจะตาย มันก็พร้อมเข้าไปจัดการอย่างไร้ความปราณี เรียกได้ว่าถ้ามันยังไม่สูญพันธุ์ แล้วคุณเดินสวนในทุ่งหญ้าโบราณ ก็มีโอกาสสูงมากที่คุณจะกลายเป็นอาหารกลางวันของมัน เป็นไงครับ ถ้ามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ จะเห็นได้ว่าการสูญพันธุ์ของสัตว์ยักษ์และสัตว์ดุร้ายเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าเสมอไป บางครั้งการหายไปของมันคือการเปิดโอกาสให้สิ่งมีชีวิตใหม่ๆ ได้เกิดขึ้น ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe รอติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ